ครับผม อันนี้ รอบ ที่สองนะครับ เอาหมาน สมควรนะครับ โอ้ยสวยอีกแล้วนะครับ อืม ครับผม อ๋อแต้มนี่เอาลองดูครับ สวยไหมโอ้ใส่มาตรฐานเลยครับใส่นี่ คันแรกคันแรกคันแรกประเดิมเลยคันแรกแกงหมาน อืม เอามีลุ้นลุ้นลุ้นเดี๋ยวปลา โอ้ใสสวยนะครับใสสวย อืม โอ้ใสบนเกือบโลนะครับ ใสเกือบโล
สารเฮา
ครับ โอ้ หมานหมานครับมันหมาน ครับผมลุ้นนะครับ Yes ครับเป็นปลาเพื่อนเนาะ นะครับ โอ้ ปลาดุกนะครับเนาะ โอ้โห ขาวโจโลเลยครับผม อืม นะครับป่านลุ้นลุ้นลุ้นเดียวครับปลาเลย
จะตาย
โอ
เออ้
ปลาดุกนะครับ ลุ้น อ่า ลุ้นครับ อะไรเอ่ยช่อนนะครับปลาช่อนอ๋อใสสวยครับใสสวย
อนาคตไซโล
ครับอนาคตไซโลอ่า
อนาคต
อ่า
เขาปล่อย
เดี๋ยวนะครับปล่อยเป็นบ่ครับ
ปล่อยให้มันอยู่
อ่าในผ่านลักษณะปล่อยไปอ่ะ ปล่อยไปปล่อยนะครับเนาะ สวยนะครับไซส์รุ่นหกขีดนะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ก็มาพบพ้อกับ ทีมงานครูประสาบาน คือเก่าครับผมวันนี้หาอยู่หากินคือเก่าครับผมมันจะแรงๆนะครับเนาะ ช่วงว่างๆนะครับจากเลิกเรียนแล้วกลับมาเสื้อนะครับ ไปจากชั่วโมงสองชั่วโมงกับเพื่อที่จะ เอาหาอยู่ในกินไปเติมเสื้อครอบครัวครับผมวันนี้เสื้อเบ็ดครับ อ่าเป็นเบ็ดเหยื่อลอยนะครับ ได้เขียดมาครับผม ทีมงานพานลังสรรค์เพิ่นไปการเขียดไว้นะครับ ได้เขียดมา เดี๋ยวมันสิลอง เจอเหยื่อลอยเบิ่งนะครับเพราะช่วงนี้ฝนตกนะครับน้ำขึ้นหลาย นะครับเหยื่อไส้เดือน มันก็ ร้อนง่ายครับผมก็ลองเบิ่งว่า ใช้เหยื่อลอยเหยื่อเขียดนี่มันสิ กินดีบ่นะครับ ไปครับผมไปลุ้นน้ำเดียวครับผม อ่าเด้อ อันนี้วิธีการหาเหยื่อนะครับ ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่แล้วก็ใช้เครื่องมือนะครับเขาเรียกว่าต้องกบเขามากระโดดขึ้นเลยนะครับเข้าไปทางนั้นเราอยู่นี้ครับผม
ผลงานผลิตเอง
ครับอันนี้คิดค้นเองนะครับจาก พาลังสรรค์เพิ่นคิดค้นนะครับวิธีการซึ่งมันง่ายนะครับไม่ต้องลงจากรถครับแล้วก็ เครียดกับมีตื้นครับ สามารถกบได้ระยะไกลเลย
โอ้โหตัวบางเหนือโดดไปแล้วสอง โอ้ไปนี่ไปจนตื่น กบแกะนี่
เพาะเสิร์ฟ กระชังไว้นะครับ นะครับ มันนี้ก็มาครับ พารังสรรค์นะครับสองคนครับวันนี้มีได้มาหลายนะครับทีมงานไม่ได้มาหลาย มาสองคนนะครับ ทูประสาบานกับ พารังสรรค์นะครับ โตนะครับ อันนี้ก็คือหมายเฮานะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ เหยื่อลอยนะครับเหยื่อเขียด นะครับ ก็ พลังสรรเพิ่นมา นั่งฟังแล้วครับผมว่า มันสวบดีอยู่นะครับก่อนที่เสือก็นั่งฟังซะก่อนเทคนิคเพิ่นบอกนะครับ เดี๋ยว ฟังเทคนิคเพิ่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับเด้อ ว่าเพิ่นเจอในเรื่องจังหมานเลือกหมายเนี่ยเลยครับ ซึ่งคลิป อี พี หนึ่งนะครับ รอบนึงก็ได้ อัดลงไปแล้วครับ ที่พานรังสรรค์เพิ่นแนะนำ
เสียงมาเสียง ขึ้นฝั่งนี้ <coughs> ป่าป่าขึ้นฝั่งนี้
ครับ
เพราะว่ามันมีเสียงไล่กินเหยื่ออยู่
ครับ
เราต้องไปไปที่นี้แล้วค่อยมาดักตรงนี้ อืม ได้ขึ้นไปเส้นนี้ก่อน
โอเคครับ
เล็บ
ไปก่อน
สีขาวมันเป็นเป็นปลาดุก มันต้องใช้ตัวคันยาวเสียงมันเอง
ครับ พานเพิ่นว่าอัน นี่แล้วครับ นายพาน
ต้อง
ปิดไฟสักก่อนบ่ครับ
ต้องปิดไฟก่อนถ้าเกิดมันมันเห็นแสงไฟเฮามันสิ ตื่นมันสิมีขึ้นมา
อ๋อครับผมปิดไฟฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ว่า ป่ามัน เสียงดัง จบจบบอสคือว่าไงคือมันสวบบอสนะครับ ครับ การใส่เหยื่อนะครับเนาะ ครับ อย่าลามานะครับเด้อการหาอยู่หากินนะครับ
ติดติดแต้มข้าม
ครับ จะหอยไว้ลักษณะนี้เลยครับเด้อ เก็บไปดินเด้าๆอยู่นะครับ จะลอยข้ามไปข้ามมาเนาะ
มามันจะมาพออยู่เฮาพอดี เดี๋ยวก็เฮาก็ต้องดีๆนี่ไว้
ครับ
เพื่อที่ เวลาปลา ปลากำลังลอยข้ามลอยข้ามปุ๊บแล้วมัน มันตื่นตื่นปุ๊บมัน มันจะกระโดดปลาก็จะหูว่าแบบ มีมีอาหารอยู่ก็เกลือ เดี๋ยวที่นี่มันแบบนี้เนาะเป็น
ไปครับผมเดี๋ยวเสื้อสร้อยเดียวกันครับมันอยากสิ เดี๋ยวเร็วนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยตอนยามนะครับ อันนี้มาลุ้นสร้อยเดียวนะครับเด้อ สิมานและมีมานนะครับ ครับผม ครับ อ่าเสื้อแล้วเรียบร้อยนะครับกระยามกลับนะครับเนาะ ยามย้อนกลับคืนนะครับ ว่าเป็นอะไร อ่ะไปลุ้นน้ำเดียวครับว่าหมานนี่ป่ะครับ
รันเร็วแค่
รอลุ้นนะ เป็นไงครับ อ่าคุณหมอครับ ใส่สวยๆ
แต้ม
ถือว่าใส่สวยนะครับสำนี้ เนาะป่าอยู่เฮือหน้าครับ อ่ะเดี๋ยวปลดกันไหมครับเดี๋ยว ครับแต้มแรกมาแล้วนะครับ อ่าครับ แต้มสองครับแต้มสอง รอลุ้นครับลุ้นว่าป่าเผือกนะครับเนาะ โอ้ สวยนะครับ ช่อนนะครับ อืม ใสสวยแล้วครับ แต้มสองมาแล้วครับ
ไอ้ ทีมงานเฮานี่ ทีมงานเฮาก็เห็นโทรหาเนี่ยเนาะเนาะ
ทีนี้
เพื่อจะนอนนอนรับอยู่บ่เนาะ
<laughs>
ทีมงานเฮานี่เมื่อยเมื่อคืนนี่บ่
เมื่อเมื่อคืนนี้แหละครับ ฝนตกแรงโพดเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
เงิน เงินได้อาศัยสิบที่แล้วบ่
<laughs> ตะฝนมาที่เป็นไข้เป็นหวัดกันละนาว ทีมงานกัน
มันก็ต้องมีบ้างแหละหน้าฝนหน้าให้หน้านาตาฝนแม่นหน้าแหลง
นะครับ นะครับ
ขันถ้าเกิดหน้าแหลงบัดจมบ่ค่าไฟแพงเขาว่ะ
แม่นอยู่ครับ
มีแพงกันเลยเปิดพัดลมเบิดมือเบิดคืน
เนาะ หน้าฝนเป็น เนาะหน้าฝนเป็นเย็นนี่เนาะ
หน้าฝนบัดเย็นบัดเป็น
เออ
หวัดเขาว่าเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เขาว่า
ครับ
หลุด
งานหลุดนะครับตัวนี้
เนี่ย
เอารอดูครับแต่นี่เป็นอะไรครับเมื่อกี้นี่คือดึงงบอยู่โอ้หลุดนะครับ
โอ้หลุด
โอ้หลุดต่อหน้าต่อตาเลยตัวนี้ นะครับ
เครียดบัด
เหยื่อเขียดนะครับ
อืมเครียดอ้าวมาแล้วหนึ่งแต้มหนึ่งเกียร
อ้าวเหยื่อเขียดนะครับหนึ่งแต้มนะครับ
เรียบร้อย
ใส่สวยอีกแล้วนะครับ
อ่า
อืม
อ่า
ครับผม
เกียร
ครับ อ่าเหยื่อเขียดก็กินนะครับวันนี้
บ้านกับ
ครับ
ห้องกับสิมีตกตารางง่ายนะ ห้องกับสิมีตกตาราง
<laughs> ครับ
ถ้าถ้าเกิดไปเมื่อเลิกก็ไม่ได้
ไปคลองว่าวเลยดิ
ไปเมื่อเลิกก็ไม่ได้ไปเมื่อเลิกก็ไม่ได้เขาว่าไปเฮ็ดหยังว่าไปก็บ่ได้ กลับมาก็เห็นมีหยังในของเขา เออว่าซั่น เออความไปฮอดไปฮอดไปฮอดไป เอื้อน แม่บ้านมารับของอย่างดีมื้อนี้มื้อใดก็ได้ โอ้แล้วครับ
เอาตัวนี้ก็สวยครับ แล้วครับท่าน โอ้ติดเรียงกันเลยตัวครับ
โอ้หลุด
โอ้หลุดครับ
โอ้ย
โอ้มันเกาะหญ้าครับเกาะหญ้าเอาปล่อยไปก่อน
ไปแล้วนู่น เออ
ครับปล่อยตัวน้อยเอาตัวเหยื่อนะครับเนาะ
ไปไปไหนเต้อ่ามาเก็บมาเก็บ
ครับผม อ๋อแต้มนี่เอาลองดูครับ สวยไหมโอ้ใส่มาตรฐานเลยครับใส่นี่ สวยนะครับ สวยงามๆเลยนะครับนี่ อืมครับผมเก็บไปเรื่อยครับ เอาเมื่อนี้เริ่มต้นได้ดีครับผม รอบแรก ครับ ยังอยู่โดดๆนะครับยังห้าวยังหันอยู่ครับ ยังอยู่ดีมีแหงเสียบ อ่าครับนี่ก็อยู่ดีมีแหงครับ อ่ายังโอเคนะครับยังสบายดีเขียด โอ้ป่าสอบนะครับเด้อ
นี่เลย
โอ้ย
รุด
รุดครับ
นี่ตายเสร็จเลย
อืมเปลี่ยนเหยื่อครับ
เคลียร์ทั้งเคลียร์ทั้งหมดหมดแล้วก็เปลี่ยน
ตอนนี้ยังสบายดีนะครับเขียด เดี๋ยวไปหยาบรอบสองในบาทนี่ครับ เดิน โอ้ข้างขึ้นนะครับ แจ้งครับผม ครับ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นน้ำเดี๋ยวนะครับเด้อ อ่าครับผมคันแรกนะครับเด้อลองเบิ่งอ๋อ อ๋อครับ อ๋อหมานนะครับคันแรกคันแรกคันแรกประเดิมเลยคันแรกแก้หมาน อืม ครับอืม
อ๋อ
ครับ
รอบที่สองหลังแรก
ตัวสวยๆเลยนะครับไซส์ ตัวนี้ ไปครับคันที่สองนะครับเนาะ หลังที่สองเป็นยังไง มาลุ้นกันครับ อ่าเขียดยังแข็งแรงโดดดองๆอยู่ครับ
ใส่เฮียจัดหลังแรก
<laughs>
ตายขึ้นอันนั้นเลย
อ่าครับคันนี้ครับ อ่ามีลุ้นลุ้นลุ้นเดี๋ยวปลา โอ้ใสสวยนะครับใสสวย
พื้นที่ที่แห้งที่สุด
ครับผม
ก็มิน
ครับ ปลาช่อนนะครับ เพราะว่าเป็นเหยื่อลอยนะครับน้าพาน
ครับถ้าใช้
พาน
ถ้าเป็นเยื่อเยื่อเคียดเนี่ยเนี่ยจะเป็นปลาช่อน
ครับผม
เป็นปลาเก็ต ถ้าเป็นไส้เดือนมันจะมีเป็น
อ่านี่ครับอันนี้ก็เป็นถุงนะครับของนายพรานเพิ่นรีไซเคิลนะครับ อ่านายพราน รังสรรค์เพิ่น สมซื่อดีครับรังสรรค์ก็คือการสรรสร้างนะครับเนาะ อ่ามาเอ็ดเป็นถุงครับผม ได้ประโยชน์ไปอีกครับ
ก็ทิ้ง
ไม่ต้องไปซื้อเฮิบเบิดเงินนะครับเนาะ
ใส่กะเก็ดก็มีแห้งหอมปลา
ครับ
ปลาก็จะมีตายง่าย
ครับ
ทิ้งไปครับ
นี่ครับ
ตัวผัด
อ๋อ
แตะเลย
สวบอยู่นะครับ อ่าแต่ว่าพลาดนะครับ นะครับ
ป่ามันเป็นเป็นทางสิมันจะป่ามันขึ้นหา
ครับ อ๋อ
กลางคืนจะขึ้นกินที่สูง
ครับ
เวลาไอ้เรา กลางวันมันแจ้งมันสิลงมา ดึกๆอย่างนี้
หมายของเราครับเออ
จะเข้าได้อยู่
นะครับ
เพราะว่า เขาก็แบบ ที่ เก็บสะสม ไว้แล้วก็เก็บสะสมไว้แล้วเวลาเกิดเรา เขาหาไม่ได้หาเสื้อปูเสื้อปลากะ
นะครับ
มีมี
ตากแดดไปได้เนาะครับเนาะ
เออ มีเสื้อตัวเอง
เก็บตากแดดไว้
เอามามันไว้แล้วก็มันก็ เอาแบบ แกง
อ่ะอ่านวบนวบแล้วครับบาทนี้ อ๋อ มีสิทธิ์ลุ้นครับลุ้นลุ้น
โอ้
อืม อาจจะเป็นไอช่อนนะครับ โอ้ใส่รุ่นเกือบโลนะครับ
โอ้โอ้โอ้
ใส่เกือบโล นะครับ อืม สวยงามครับ
อันเฮา
ครับ
หาปูหาปลาหานั่นกิน
ครับเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของเนาะ ของคนบ้านนาของเราเนาะ
ปันอยู่ปันกิน
คนไทยบ้านสมองเนาะ
ก็อีสานบ่ทิมกันนำ
นะครับ อันนี้โอ้ เอาหมานหมานครับมันหมาน
โอ้
ครับผมตอนนี้อ๋อพอดีนะครับ อ่ารุ่น
ปูปลาบ้าน
ตำแจ่วตำน้ำพริกนะครับ รุ่นนี้ก็โอเคครับ นะครับอันนี้ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ครับ
อืมเรียบร้อย
โอ้ ตานะครับเปลี่ยนเหยื่อนะครับ
กินเนาะ
<laughs> เหลือแต่หัวนะครับ
แต่หัวบ่จะไปตังมาให้อยู่นี่ กินบ่ก็บ่กินเนาะ เนาะ
นี่นะครับงาน ทานสั้นโอ้ กิ้วขักอะอยู่ปะครับ เอาลุ้นลุ้น
อันนั้นไอ้เนี่ยเคล็ดไปแล้วมันเหลือพิษไส้เดือน
โอ้เดี๋ยวไส้เดือนนะครับตัวนี้
เอา เปลี่ยนทีนี้
ครับผม ลุ้นนะครับแล้ว เอาปิดปากเลยเนาะ นะครับ โอ้ ปลาดุกนะครับเนาะ โอ้โห ขาวโจโลเลยครับผม อืม ใสสวยนะครับ เดี๋ยวนะครับ
สูงหลายก็บ่ดีต่ำหลายก็บ่ดี โอ้ย เป็นว่าไส้เดือนคนมาฟรีบ่ได้ซื้อกะก็กินฟรีเนาะป่านี่ก็ได้ ก็กินแต่ไส้เดือนฟรีเนาะ
กินเอากินเอาเด้อ
ดวงเบ็ดก็ซื้ออยู่นะ
<laughs>
ประตูเพิ่นจะว่าไง
ครับโอ้ยเงียบบ่ได้เนาะ ว่าแล้ว คนไปมาใส่มาหาก็อยากมันได้แล้วเนาะ แต่มันก็เอ็นเลยแล้ว
นั่นเนาะ
มือหมานมือมีหมานแล้วเนาะหาอยู่หากิน ครับ
นี่อ่ะวิธีที่บ้านเนาะอื้อ
ครับ
ป่าเพื่อน
เอา
นี่ไส้เดือนเฮาก็จะเป็ดนี่เนาะ
นั่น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 อย่าใส่เดือนออกฤทธิ์แล้วครับป่านนี้ เป็นเดือนนะครับป่านนี้ลุ้นลุ้นลุ้นเดียวครับไปเลย
จะตาย
อ๋อ
เออ
ปลาดุกนะครับ
เกี่ยวหญ้าจะตำหน่อยเดียวนึง
นะครับอ่ะปลดครับป่านนี้
หาเจอไม่ได้
เสื้อครับหอยครับนะหน่วยบักเนี่ยครับผม
พูดอะ
อ๋อหอยเฉลี่ยเอาหอยเอาเก็บเอานะครับ
เอา
เอามาลุ้นครับ
โอ้ยรุด
กันนี้เอาลุ้นนะครับ
ความซื่อว่า เซอรี่มันกินขนมปังเลยเซอรี่ว่ากินกินข้าวกินน้ำคนชาวไร่ชาวนา เดือดร้อนมาสั่น ในเมื่อเขากินข้าวเขาได้เขาก็ต้องกินเขา เพราะเขาก็เป็นกับเขาเป็นอาหารเขาได้
ครับ
วนเวียนเดี๋ยว เป็นวัฏจักร
เลยครับ
เชื่อเลย กงโอ้พี่
กงกงกงครับเอาลุ้นลุ้น อ่า ลุ้นครับ อะไรเอ่ยช่อนนะครับปลาช่อนอ๋อใสสวยครับใสสวย
ไส้เดือนนี่
อ๋อหมานหมานครับ
ไส้เดือนอีกแล้วไส้เดือน
ครับ
ได้มืออยู่
เอาครับผม
แต่เกิดแบบ
อ๋อลุ้นอีกครับเราลุ้นอีกได้ลุ้นนะครับ อยู่ไหมเอ่ยรอลุ้นนะ
อยู่บ่เนาะ
ครับ
อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ เกี่ยวเนี่ย ยันเขาเพิ่นขาดเพิ่นพังเพิ่นเฮ็ดกับเมื่อย
ครับ
อยู่บ่เนาะ
ตอนนี้ค่อยๆใบครับ
โอ้ยมีอยู่
โอ้ไม่อยู่นะครับ พุทธนะครับ เอารอลุ้นครับอ่า
โอ้ เป็นนั้นบ่
เอา
จะเป็นนานไปเกี่ยวเขาเพิ่นเนาะเนาะ
ครับผม
บุก
อ่า อ่า
อนาคต
อนาคตไตโลไหมครับ
ไซโล
ครับ
อนาคตไซโล
ครับอนาคตไซโลอ่า
อนาคต
อ่า
เขา
เดี๋ยวนะครับปล่อยเป็นบ่ครับอ่าในผ่านสันว่าปล่อยไปเอา
ปล่อย ปล่อยให้มันเหงื่อนะ
หาปล่อยไปสักก่อนนะครับเนาะ
มันเหงื่อ
อ่าให้มันเนื้อเยอะสักก่อน
อาจจะเป็น
แม่พันธุ์อีกก็ได้
แม่พันธุ์ไม่เผื่อ ให้เฮาปีต่อๆไปก็ได้
ครับผม
ก็เด้อ
เอาลุดนะครับ ผ่านงาอุ้มลุ่มเลยครับ ครับครับเอา มีอาการแล้วครับมีอาการรอลุ้นว่าอยู่บ่
โอ้ยอยู่
โอ้ไม่อยู่นะครับโอ้เบ็ดจมเลยครับได้ เกี่ยวหญ้านะครับ ครับ เที่ยวแรกเขากับหมานเนี่ยนะครับเนาะ
เอ็นอยู่อันนี้
อ่าฉันไปเอ็ดไม่กินนะครับเป็นจะถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะนี่คือ คลิปก่อนนะครับ
ไม่กิน เขา
คลิปนี้
กินน้ำ
ปลากินปลามาเสือนะครับ นี่ครับ
เบ็ดเขากับ เบ็ดตัวเก่ามัน
เยอะร้อนนะครับ
เบ็ดตัวเก่ามันหักมันผุมันอันนั้นก็เลย
ครับ
ยันถือป่าแล้วมันมีอันนั้น ยันมันมีอยู่ ก็เลย ตัดมาบังคับมีแต่กันเราก็มาเถอะเลย
<laughs> สดๆร้อนๆเลยนะครับ
สุดร้อนๆเลย
เบ็ดยังเขียวอยู่นะครับ
เบ็ดยังเขียวอยู่กลมกลืนกับพื้นที่ขนาดตอนนี้
<laughs> นะครับครับ มืออื่นได้ไปสอน
เพราะว่าพรุ่งนี้คุณครูต้องไปสอนอยู่แล้วเขาต้องกัน
นะครับอ่า ครับผม
ยามกลับแล้วกันนั่นเลย
แล้วก็ครับผม
พอเวลากลับก็สิเร็วเขาอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็ไม่ได้เสียหลายเนาะก็ไม่ได้เสียหลาย
โอเค ครับผม
เออเสียจากนี้มานี้
ครับ
ตรงนี้
เสื้อแทบ
นี่ อันนี้รถเขาก็จอดอยู่นี่บ่
เนาะครับ
แค่เฮือเดียว
ครับหน้าเฮือเดียวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ
สามีเขากับ ไปอยู่ได้กินแล้วล่ะ
ครับผม
มื้ออื่นเช้ากับ
ถ้าโฮมเมืองอีกเช่นหนึ่งเนาะ
ถ้ารอเบิ่งมื้ออื่นเช้าอีก
ครับผม
นั่นเด้อ
ครับ สำหรับกินอีกอ่าครับโอ้ยังมีถ่ายให้เบิ่งเนาะถ้าถ่ายเบิ่งตอนเช้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะอันรอบนี้ก็เดี๋ยวเปิดอันเทป
เออ
เอฟ ซี เบิ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่วะ
ครับครับรอบ รอบยามรอบนี้นะครับเนาะ
รอบที่สอง
รอบที่สองนะครับ
ก็อันนี้ก็รอบแรกเดี๋ยวไปเป็นกับข้าวกับน้ำตอนแรงแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วเรายามครับรอบนี้รอบที่สอง
รอบที่สอง
เช็คเบิดกันครับ นี่ครับ นี่
โอ้โอ้ นี่จะ สวยๆนะครับไซส์รุ่นหกขีดนะครับ หกขีดเจ็ดขีด สองตัวโลนะครับ
อ่ะเขาเขาไม่ได้อันนั้นแล้วตอนนี้
ครับผม
เขาไม่ต้องเอ็นย่องเขาประตูทางบ้านละ
<laughs> ครับผม
อันนี้ไม่ต้องตื่นแล้วหัวเจ้าของ
<laughs> ครับ
เขาไม่ต้อง ถือว่านั่นละ
อ่า ครับวันยังสบายใจแล้วเนาะได้ในอยู่ในกินแล้ว
อ่า สุดยอดครับ
แล้วแล้วคาบแล้วครับผม
นี่
อ่า
เหลือไปเสริมอื่นอีกได้ป่ะนี่
ครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ลานะครับฝากกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับช่องวิถีครูประชาบาลนะครับก็จะมีทีมงานครูประชาบาลนี่แหละนะครับก็หาอยู่หากินนะครับช่วงนี้กับเซอร์เบสนะครับเซอร์เบสกบเนี่ยเซอร์เบสป่าเนี่ยนะครับแล้วแต่คลิปนะครับ ช่วงฤดูกาล ว่ารอเบิ่งคลิปหน้าเนาะครับเนาะติดตามเบิ่งว่า ทีมงานครูประชาบาลสิไปหาอยู่หากินไปเลยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ช้างแมมมอส
นะครับ ครับ
ช้างแมมมอส
เยอะก้อนมือครับ นี่ครับมือผ่านวันสันนะครับ โอ้ ครับผม
พอดีไง
นี่ครับโอ้มานมานมานถือว่ามานนะครับเนาะ
พอดี
ครับ